ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณหน้าวิหารเซียน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งสถานที่ที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในตอนนี้ ถือเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนมากมายให้การเคารพสักการะ และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และมีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของเมื่อคืนนี้ หรือช่วงเวลาสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับ ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อบริเวณร้านขายอาหารปลา รวมถึงขายปลาและขายเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นร้านเดียวกันตั้งอยู่บริเวณหน้าวิหารเซียนนั้น ได้เกิดเหตุเพลิงปริศนา เผาวอดไหม้ร้านแห่งนี้จนไหม้เป็นจุนเลยทีเดียวนะครับ แต่ในเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้มาจากสาเหตุวางเพลิง หรือเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจากความประมาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าทรัพย์สินภายในร้าน ซึ่งเป็น สินค้านะครับ โดยเฉพาะเครื่องดื่มอาหารปลารวมถึงสิ่งต่างๆ ที่ใช้อยู่ภายในร้านนั้น ได้เสียหายไหม้เป็นจุนไม่เหลือชิ้นดีดังที่ปรากฏในตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังตรวจสอบพบว่าบริเวณที่ตั้งร้านค้าแห่งนี้ ไม่ได้มีการเดินระบบไฟฟ้าหรือระบบของสายไฟใด ๆ เข้ามายังจุดที่ตั้งร้านแห่งนี้ทำให้บริเวณในช่วงค่ำคืนหรือช่วงใด ๆ ก็ตาม พื้นที่แห่งนี้จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ตลอดจนเตาแก๊สของทางร้านนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดใช้มานานแล้ว จึงไม่น่าจะมีประกายไฟหรือมีสิ่งใด ๆ ที่จะทำให้ร้านค้าแห่งนี้ถูกเพลิงไหม้ขึ้นได้ นับว่ายังเป็นปริศนาที่ยังคงตามหาคำตอบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนั้นไปพบกับทางเจ้าของร้าน เพื่อพูดคุยและถามถึงสาเหตุ และอาจจะนำไปถึงชนวนเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ ฮะครับ ถ้าเป็นเป็นแม่ค้าขายปลาอยู่นี้มานานนะครับ
ก็สิบสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วอะ
สิบเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
ใช่
แล้ววันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เกิดเหตุอะไรครับ บอกได้ไหมมันถึงตรงเนี้ยที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นนะฮะ
เหมือนกับวางเพลิง
วางเพลิง ปกติตรงนี้มีการจุดไฟไหมครับ
ไม่มี
มีไฟฟ้าไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
อืม
แล้วแล้วคุณแล้วคุณป้ารู้ได้ไงว่าร้านถูกวางเพลิงช่วงกี่โมงครับ
ไม่รู้ว่าเพราะเพราะที่เขาบอกมาที่มีคนไปตามอ่ะมันก็ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มอ่ะ
ครับ
อืม เพราะอันนี้ลูกชายเขารู้เดี๋ยวลองคุยกับลูกชายเขาดูก็ได้
แล้วมีอะไรเสียหายบ้างครับในร้าน
เยอะมากเฉพาะน้ำเฉพาะ เนี่ยตกแล้วเกือบห้าหมื่นบาทอะทั้งหมดเบ็ดเสร็จใช่ลังอย่างเงี้ย
เกือบห้าหมื่นเลยเหรอครับ
หกลูกแล้วมีลูกใหญ่อยู่ตรงนั้นลูกนึง
ครับ
แล้วในนี้จะมีน้ำทั้งหมดเลยที่ซื้อไว้อะ
ครับ อันนี้เป็นร้านขายอะไรบ้างครับ
ขายน้ำกาแฟแล้วก็ขายปลาแล้วมันก็จะมีพวกของเยอะมาก
ขายปลาอาหารปลาด้วยทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
อืม อ่าช่วยช่วยชี้หน่อยนะครับ ชี้ชี้หน่อย
ตรงเนี้ย
เอียงเอียงตัวไปก็ได้เอียงตัวอ่า
ก็ตรงเนี้ยหมดเลยเนี่ยมันก็มี
ครับ
แล้วก็ข้างหลังนู้นด้วย
ครับ
จะมีของทุกอย่างเลยตรงเนี้ยเนี่ยดูความแหลกเหลวของมันเลย
ครับ
แล้วก็ตรงนู้น
คุณป้าครับ แล้วขอถามหน่อยดิครับว่า การถ้าถ้าเรามองว่าการถูกวางเพลิงเนี่ย เรามีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรกับใครเลยดีกว่าเราก็ไม่รู้ว่า คนหาปลามันมันมันโกรธมันแค้นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า เรา ปิดหมดคือไม่ได้มากินของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือคือยังไงครับ ผมไม่เข้าใจปิดหมด
หมายถึงว่าปกติตรงนั้นจะมีตู้น้ำนะสีส้มอ่ะเราไม่ได้ล็อกเออตรงนี้ตู้เราไม่ล็อกคือเขาก็ขึ้นมาเอาไปกินกัน
ครับ คือคนที่มาลักลอบหาปลาในอ่างกับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ เออเออใช่
เขาจะชอบมาลักขโมยของไปกิน
ใช่เออ
แล้วป้ารู้ตัวไหมเอาจริงๆรู้ตัวไหม
ไม่รู้ไงก็มันมีหลายชุดหลายกลุ่มใช่
แต่รู้ว่าคือพวกที่มาหาปลากลางคืน
ใช่เออ
เป็นแบบนี้มานานหรือยังครับ
อุ๊ยเป็นแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วอะ
คือหมายถึงว่าโดนโดนลักน้ำกินนะนะฮะ
ใช่ใช่ที่แรกมันก็โดนร้านริมนู้นด้วยเพราะทีเนี้ยทีนี้ร้านริมมาเขาเขาคงเก็บเข้าตู้ทีนี้แบบของเรามันไม่เคยหายไง
ครับ
เออ
ก็คือว่าป้าสงสัยว่าพอมาตอนหลังนี่เริ่มมาปิดล็อกตู้
ใช่ใช่
ล็อกตู้ก็คือหมายถึงว่าเขามาเขาก็กินไม่ได้
ใช่
ก็เลยอาจจะมีความโกรธอันนี้แค่ความสงสัยนะว่าอาจจะโกรธแค้น
เออ ใช่เออเออ
ครับ
ไม่มีเรื่องอื่นเลย
แต่ส่วนปัญหากับร้านอื่นๆ หรือที่อื่นไม่มี
ไม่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 
นี่ร้านป้าทั้งหมดเลยเหรอครับ ร้านเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ก็ก็ก็ถึงนั่นน่ะถังดำถึงตู้ปลาร้านปลาแค่เส้นแดงอ่ะ
ครับ
เออ
น้องครับน้องน้องเป็นลูกเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ครับ
คืออยากทราบว่าจากการที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้น้องสันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรครับ
น่าจะ ไม่แน่ใจพี่ผมว่ามันน่าจะ โมโหอะไรหรือเปล่า
น้องคิดว่าเป็นการวางเพลิงไหม
ใช่ครับผมว่าวางเพลิง
มั่นใจเลยเหรอครับ
ใช่พี่
เพราะเพราะอะไรครับ ถึงมั่นใจ อันนี้ขออนุญาต
เพราะที่นี่มันก็ไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่แล้วมันจะไฟฟ้าลัดวงจรก็ไม่ใช่
ครับ
แล้วแก๊สหุงต้มผมก็ไม่ได้ขายมาสี่ห้าวันแล้วไม่ได้จุดไว้
ครับ
ครับ
แล้วแล้ว น้องมีปัญหาอะไรกับใคร น้องน้องสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มไหนที่ถ้าจะวางเพลิงร้านของน้องอะครับ
มันสันนิษฐานพูดไปเดี๋ยวก็
ไม่ไม่คือคือพูดได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปพาดพิงใครไง
ครับ
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร น้องคิดว่ายังไง คืออย่างนี้
จะเป็น
ตำรวจเขาจะได้พุ่งเป้าไปได้ง่ายครับ
จะเป็นพวกกลุ่มที่หาปลาครับ
มาลักลอบหาปลาในอ่างเก็บน้ำ
ใช่ครับ
คือเดิมทีเมื่อก่อนเห็นว่าร้านโดนขโมยของกินบ่อยเหรอครับ
โดนโดนบ่อยพี่โดน
แล้วเราแก้ไขยังไง
ก็หากุญแจมาล็อก
มาล็อกได้นานนะครับ
นานแล้วครับพักหนึ่งแล้ว
ก็ไม่โดนขโมยอีก
ใช่ครับแต่ก็เป็นพวกน้ำขวดเนี้ยที่อยู่ข้างนอกที่เป็นลังๆอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ขวดก็จะไปอยู่ชายน้ำอ่ะเยอะมากเลยขวดเปล่า
ครับ
เอาขวดมีน้ำไป
อันนั้นก็คือน้องก็คิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่การล็อกตู้ให้เขามาเอาน้ำกินไม่ได้เขาอาจจะโกรธ
ครับ
ครับ ก็อยากให้ที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไงบ้างครับ
ก็ให้ตรวจสอบนะพี่ เพราะว่าต้องอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าไปทำอะไรให้เขา
ครับ อยากให้จับคนร้ายให้ได้ในเร็ววันนะ
ครับ
แล้วได้รับความเดือดร้อนไหมครับพี่การเกิดครั้งเนี้ย
มากพี่ ขายของก็ขายไม่ได้ลงทุนก็ลงทุนเยอะ
ครับ
แล้วของเพิ่งจะลงทุนเสียหายหมดพี่
ครับ
แล้วไม่ใช่เสียหายร้านผมร้านอื่นนะถ้าเขาดับไม่ทันอ่ะ ก็หมดเหมือนกัน
ครับ
มันเสียหายทั่วกันหมดอ่ะ
ครับ ผมแล้วอันนี้ถังแก๊สนี่อยู่ในร้านปะ
อยู่ในร้านพี่
ตอนไฟไหม้ก็อยู่ในร้านโดนไฟไหม้
ตอนไฟไหม้อยู่ในร้านครับ แล้ว
ครับ
ไอ้ดับเพลิงอ่ะเขาเป็นคนเอาออกมา
ครับ ไม่ระเบิดนะ
ไม่ระเบิด
ครับ ครับล่าสุดนะครับก็ได้รับรายงานว่าในขณะนี้ได้พบว่ามีกล้องวงจรปิดบริเวณตรงข้ามร้าน ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวิหารเซียนนั้น สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้ไว้ได้ในช่วงเวลา
ลมแรงมาเริ่มแรงขึ้นแล้ว
ยี่สิบสามนาฬิกาสามนาทีนะครับ ซึ่งเป็น ช่วงที่มีชายสองคนยังไม่ทราบอายุแน่ชัด ได้เดินเข้าไปภายในร้าน ก่อนที่จะมีประกายไฟลุกขึ้นตรงที่เป็นจุดลูกศรให้ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ก็ได้เกิดเพลิงลุกไหม้และลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งคาดว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุครั้งนี้อาจจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการที่เผาไหม้ หรือในการวางเพลิงครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ นี่นะครับ แม้ว่าคลิปนี้จะยังไม่สามารถชี้ชัดผู้ก่อเหตุได้ แต่ยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เป็นการวางเพลิงอย่างแน่นอนแล้วนะครับ